ทำไมวันนี้คนน้อย
เขาไปคนละครึ่ง วันนี้มากินขาหมูบุฟเฟ่ต์อีกแล้ว
ธรรมดามันมีหลายอำเภอในจังหวัดราชบุรีเราต้องรีวิวหน่อยเดียว
นี่เราอยู่อำเภออะไรอ่ะ
เออนี่อำเภออะไรวะ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
แต่ก็จะแวะพอไหมเนี่ยข้าวแค่นี้
พอแล้วพอแล้ว เอา
ได้
ไส้เอาหนังครับ
เนื้อไม่เอาเหรอ
เนื้อเดี๋ยวค่อยมารอบหน้า
ขอให้กินจานเดียว
ก็จานเดียวแหละแล้วก็เติมหลายรอบไง
ขมับแม่ง เราต้องกินเนื้อล้วนเพราะเราอ้วนเราต้องกินเนื้อล้วน
บูลลี่ตัวเอง
ต้องก็เลยกินไม่เยอะแต่เลยนะ
กินไม่หยุดค่ะ
กินไม่เยอะแต่ไงกินไม่หยุดนี่
ค่ะ
มีอะไรอร่อยมั้งอ่ะ
อร่อยทุกอย่าง
เอ้ย
นี่อร่อยทุกอย่าง อ๋อเหมือนเดิมนะ
ได้
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
จำได้ป่ะ
เหมือนเดิมคือ
ผมคนสั่งผมยังไม่รู้เลย
ขมับแม่ง
บะหมี่แห้งเนื้อนะ ข้าวขาหมูที่นี่นี่อยู่แถวห้วยไผ่แถวสนามกีฬามิตรผล
งับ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 โอ้โห
เหนื่อยน้อยลง
โอ้โหหน้ามืดว่ะหน้ามืด นี่ไปเอามาเพิ่ม ไส้ล้วน
เฮ้ยจริงอะ
เออไส้ล้วนเลย
น้ำส้มตรงไหนนะโอเค ที่นี้มีข้าวแกงด้วยข้าวแกงถาดหลุมเดี๋ยวพาไปดู
กินก่อนโอ้โห โอ้โห มีอะไรบ้างไหม ดูดิ
นะเห็ดหูหนูหมูยอไส้กรอกวุ้นเส้น
มะเขือเทศ
ใช่
ไปเลย
มะเขือเทศทำไม
เป็นพระ
มะเขือเป็นผ้า
ได้
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ชามนี้ บะหมี่แห้งเนื้อ ด้วย กิน หมูเลยนี่ มีส้มตำด้วยส้มตำด้วย
หน้ามืดไปฝั่งนี้หน้ามืดไป
เออนะเจ๊มาอยู่ไงนี้ดีกว่า
เรียกเจ๊ทำเองนะ
อันนี้คือ
ฮะ
ตำไทย
ส้มตำไทยใส่ปู เนื้อข้าวขาหมูไม่กินนี่กดอะไรมาเนี่ยบะหมี่แห้งเนื้อเหรอ
เมื่อกี้ บะหมี่แห้งเนื้ออุ้ยอันนี้อร่อยอร่อยจริงแล้วดูเนื้อไม่มาอย่างนี้เลยนี่
โอ้ อ้าว เนื้อเปื่อยใช่ป่ะ
เออ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โหบะ
สุดยอด
โอ้โห กินขนาดนี้
สุดยอด ขนมจีนนะ มาต่อกันที่ขนมจีนกันเถอะ นี่ จับกำลังสวย แต่เขาไม่หั่นนะครับ แล้วแต่ความสะดวก มาแล้ว ขนมจีน
ที่ถามพนักงานมาแล้ววุ้นทำเอง
นี่เฉาก๊วยแน่นอน
เฮ้ยทำไมคุณรู้วะ
เก่ง
เฮ้ยมาเวฉลาดอีกแล้ว
เออเก่งเก่ง
ตักเม็ดแมงลักใส่เข้าไป
โอ้โหตอนนี้มันเลอะเทอะที่หายเลยวะ
ร้านเลยหรือเรา
เราเนี่ย โอ้ยทำไมเรานักเลง
ฮะ
หาเรื่อง
เดินถือขนมหวานผ่านมา
อ่าฮะ
พี่น้องเสิร์ฟน้องสับขาหมูว่าไงโอ้ย พอคนลดน้ำหนักพอคนลดน้ำหนักคิดดูแล้วกันดูดิหัวเราะล้วนเลย เนี่ยดี
กินไม่เยอะแต่กินไม่หยุด
ใช่อะไรนะแฮ่
กินไม่เยอะแต่กินไม่หยุด
เออ
ต้องมีแห่ด้วย
กินไม่เยอะแต่กินไม่หยุดแล้วก็แห่ด้วย
โอ้โห กินไม่เยอะแต่กินไม่แห่แหมชีวิต พี่กวินทำอะไรเนี่ย
<laughs> ผมมาอุตส่าห์มาเงียบๆ
ฮะ
แต่ของหวานของหวาน
อ่ะไหนคุณว่าคุณลดน้ำหนักไง
โอ้นี่ไง เมื่อก่อน
เมื่อก่อนอะไร
อันเนี้ยถ้วยเนี้ยโลหนึ่งอะตอนนี้เหลือประมาณ5 ขีดลดหนัก
หรอ อ่ะให้คุณปิ๊กกวิน คุณลองบอกเพื่อนๆเลยว่าขาหมูร้านเนี้ยบุฟเฟ่เป็นไงคุ้มไหม
คุ้ม
ราคา
89 บาทเท่ากัน
เฮ้ยมีอะไรได้กินบ้างอ่ะ
ขนมจีนมีข้าวขาหมูส้มตำตำเอง มีก๋วยเตี๋ยวมียำก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งอ่ะมีก๋วยจั๊บด้วย
ใช่ อู้
เยอะป่ะ
เยอะดิ
ร้านมี
โอ้โห เพื่อนๆ เมื่อกี้คุณปิ๊กกวินไปผมก็คุณปิ๊กกวินก็กินไม่แพ้ต่างกันแหละครับ89 บาทบอก89 บาทบอก89 บาทบอกได้เลยว่าคุ้มมากครับร้านนี้เพื่อนๆสนใจตามมานะเดี๋ยวก็จะให้ปิ๊กกวินนี่เขาปักหมุดเอาไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับว่าร้านข้าวขาหมูนี้อยู่ตรงไหนของราชบุรีนะ ไป